นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูช่องครูไฮเปอร์วันนี้นะครับวันนี้นะครับผมได้เห็นใน inbox ที่เข้ามาถามว่าจะเซตระบบอินเทอร์เน็ตยังไงให้เสถียรนะครับแล้วเวลาใช้โปรแกรม Zoom นะครับสอนออนไลน์มันแบบไม่กระตุกนะครับแต่ผมจะแนะนำแบบง่ายๆก่อนนะครับแบบที่หนึ่งนะครับถ้าเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเราสอนอยู่บ้านนะครับเราก็ใช้แบบ สายแลนเข้าไปเลยนะครับมันก็จะ เสถียรนะครับแล้วก็ไม่ช้านะครับเวลาที่ อัปโหลดดาวน์โหลดนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับความสำคัญในเรื่องของการใช้งานนะครับมันก็จะมีในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเราใช้อินเทอร์เน็ตของใครเราก็เลือกของคนนั้นนะครับแต่ผมใช้ทั้งสองระบบนะครับทั้ง ที โอ ที แล้วก็ สาม บี บี นะครับแล้วก็เช็ค speed นะครับตามปกติของเรา ตาม ไอ พี ที่เราใช้นะครับ ในเรื่องของตัวดาวน์โหลดเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญในการสอนออนไลน์คือตัวที่เป็นอัปโหลดนะครับ ถ้าเราอัปโหลดดีภาพวิดีโอที่ส่งไปให้ปลายทางมันก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ผมใช้ผ่าน MikroTik นะครับผมจำกัดไว้ที่ สิบ คนละ หนึ่งร้อยเมกนะครับอัปโหลดดาวน์โหลดนะครับมันอาจจะเกินนิดนึงนะครับเวลาที่เราใช้สอนจริงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าอินเทอร์เน็ตนะครับของเราด้วยอันนี้ผมตั้งตาม user ของใครของมันนะครับทีนี้ อ่ะมาดูหลักการกันนะครับเวลาเราสอนออนไลน์เนี่ยสิ่งสำคัญนะครับถ้าเราใช้ในองค์กรนะครับมันก็จะมีคอมพิวเตอร์หลายตัว นะครับที่เราเห็นนะครับตัวคอมพิวเตอร์หลายตัวเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใช้เป็นแบบสองจอได้ก็จะดีขึ้นมากนะครับ เวลาเราใช้สองจอนะครับแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับจอซ้ายอาจจะดูหน้าเด็กจอขวาเราก็จะดูในเรื่องของตัวที่เรา ทำการ เสนอผลงานให้เด็กดูและอีกสำคัญก็คืออีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัวมือถือนะครับมือถือนี่สำคัญนะครับเวลาที่เรา ดูเวลาที่เราออนไลน์ออกไปนะครับภาพจะกระตุกหรือภาพอะไรไม่ชัดนะครับเราก็ต้องดูคู่กันนะครับเราก็จะดูทั้งมือถือแล้วก็ตัวที่เป็น พี ซี นะครับหรือโน้ตบุ๊ก ใช้ในการสอนอ่ะ ทีนี้มาดูกัน ผมใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันก็หลาย user หน่อยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูภาพ เวลาเราที่ที่เราจะทำการสอนออนไลน์เนี่ยถ้าเป็นองค์กรใหญ่นะครับอันนี้ผมใช้ตัว MikroTik นะครับผมแนะนำ MikroTik นะครับมันจะเขียนเยอะกว่านิดนึงนะครับอันนี้คือจำนวนวันที่ทำการสอนออนไลน์นะครับคนที่ใช้ นะครับมันก็เยอะหน่อยห้าสิบสองคนนะครับอันนี้คุณครูใช้ครูหนึ่งคนเนี่ยสอนเด็กไม่ต่ำกว่าสามสิบนะครับตาม user ของใครของมัน ทีนี้ในเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าครูหนึ่งคนเนี่ยมันจะมีกลุ่มก็คือ สามสิบ หนึ่งต่อ สามสิบ นะครับ มันอาจจะ มีปัญหานะครับ ผมเลยตัวใช้ตัว MikroTik ช่วยนะครับ ตัว MikroTik นี่จะช่วยในเรื่องของตัว bitrate นิดหนึ่ง ผมจะทำให้มันช้านะครับ ส่งออกช้า สามสิบ วินะครับ เพื่อให้มันไม่มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือจำนวน user ที่ใช้จริงเลยนะครับทีนี้มาดูลักษณะการตั้งค่านะครับ ผมถ่ายคลิปแล้วล่ะนะครับ เราเรามาดูกันนะครับ
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูช่องครูไฮเปอร์นะครับ วันนี้นะครับมี อาจารย์บางท่านนะครับหรือองค์กรสอบถามว่า เซตเน็ตยังไงให้โปรแกรม Zoom เราไหลลื่นนะครับไม่มีสะดุดเวลาเราสอนออนไลน์นะครับปัจจัยมันก็ไม่มีอะไรเยอะครับเราก็ต้องมีตัวอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ผมใช้สองตัวนะครับก็จะมี สาม บี บี กับ ที โอ ที นะครับก็วิ่งตามปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้อยู่บ้านเราปกติเราก็ ใช้ตัวนี้เสียบกับสายแลนนะครับแล้วก็เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กหรือตัว พี ซี นะครับมันก็จะใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นองค์กรนะครับผมถ้าองค์กรใหญ่หน่อยก็ให้ใช้สองตัวนะครับเพื่อการ load balance กันเพื่อไม่มีปัญหาถ้าตัวหนึ่งดับอีกตัวหนึ่งก็ยังช่วยได้อยู่นะครับผมตั้งตัว ที โอ ที เป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวตัว สาม บี บี นะครับสิ่งสำคัญต่อมานะครับในเรื่องที่เราใช้ก็คือเครื่องสำรองไฟนะครับ กรณีที่ไฟกระชากเนี่ยมันก็จะมีผลไปที่กับตัวอินเทอร์เน็ตของเรา นะครับมันก็จะทำให้ระบบไฟมันไม่เสถียรเน็ตอาจจะช้าหรือเร็วนะครับผมแนะนำให้มีเครื่องสำรองไฟนิดนึง นะครับทีนี้มาดูการตั้งครับตัวนี้นะครับผมก็จะเสียบสายทั้งสองตัวนะครับวิ่งไปตัวตัวหนึ่ง นะครับมาหาตัว ตัวใหญ่หน่อย อันนี้นะครับผมใช้ MikroTik ช่วย นะครับ MikroTik ตัวนี้เนี่ยผมจะตั้ง user account ของแต่ละคนนะครับในการทำงาน นะครับก็คือ user หนึ่งใช้อินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ uplink เท่าไหร่อันนี้ผม ตอนนี้สอนออนไลน์ก็เลยตั้งไว้ที่ bitrate ไว้ที่สาม อ่า สามสิบวินาทีนะครับภาพส่งก็จะช้าไปสามสิบวิกลับมาก็สามสิบวินะครับเพื่อให้มันดึงกันนะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เอาตัว MikroTik ต่อเข้าที่สวิตช์นะครับผมใช้พอร์ตจิกเลย นะครับแล้วก็ส่งไปที่กับ ตัวห้องส่ง นะครับหรือห้องที่เขาใช้ในเรื่องของการ สอนออนไลน์นะครับทีนี้ เรามาดูกันพอสอนออนไลน์เสร็จมันก็จะมีที่เก็บงานนะครับมันก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งนะครับไว้แชร์ได้นะครับเวลาที่คุณครูเขา record หรือเก็บได้งานอะไรต่างๆนะครับมันก็ให้เก็บมาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับกันในเรื่องของงานหายนะครับถ้าบางครั้งครูกลับบ้านมันอาจจะไม่ได้ วิดีโอคลิปวิดีโอไว้นะครับส่วนข้างล่างก็เป็นตัวสำรองอีกตัวหนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งตัวนะครับแต่ถ้ามีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาเยอะนะครับก็ใช้เป็นตัว MikroTik ต่อไปที่ตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์เนี่ยผมใช้ตัว ตัวพันนะครับ เพราะว่ามันเน็ตวิ่งเท่าไหร่นะครับ มันก็จะวิ่งไปที่ตามจำนวนจิกะบิตของเราที่ใช้ ทีนี้พอเราต่อสายแลนนะครับ อันนี้ผมใช้ Cat หกนะครับ ผมไม่ได้ใช้ Cat ห้านะครับ สายเนี่ยเวลาเราวิ่งเต็มๆผมใช้ Cat หกนะครับ ก็วิ่งไปหาอีกหนึ่งสวิตช์นะครับ ตัว MikroTik นี้มันจะเสถียรหน่อยนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็น เวลาสอนออนไลน์นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ MikroTik เลย ผมเสียบสายสีฟ้าเข้ากับตัวสวิตช์ มันจะมีปัญหาก็คือเน็ตเนี่ยมันจะวิ่งหารกันนะครับ โดยที่มัน ไม่มีการ load balance นะครับ ผมก็เลยใช้ตัว MikroTik เข้ามาช่วยนะครับ มันก็ใช้ง่ายอยู่นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยก็สอบถามในเพจก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ผมใช้มา จะ ห้า ปีแล้วนะครับ รู้สึกว่าเขา support ดีอยู่นะครับบริษัทนี้นะครับ มีปัญหาอะไร ส่วนอินเทอร์เน็ตกับอันนี้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรครับ เราก็คุยกันตามปกตินะครับ อินเทอร์เน็ตก็แรงอยู่นะครับ ทั้งสองเจ้า ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อคลิปนี้นะครับ ผมจัดทำให้ คณะครูหรือองค์กรไหนนะครับ ที่ใช้ในเรื่องของตัว สอนออนไลน์นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูกันจบนะครับ ขอบคุณครับ